ไม่ว่าจะเรื่องงานความสัมพันธ์ หรือว่าข่าวสารต่างๆ ที่เราเจอในแต่ละวันนะคะ ความเครียดเนี่ยก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันจากหลายมุมมองเลยค่ะ เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก ตั้งแต่บทความสุขภาพสมัยใหม่จากไทยสุข ที่เข้าใจง่าย ๆ ไปจนถึงงานวิชาการที่เชื่อมโยงกับหลักพุทธศาสนาจากวารสารไทโจ และที่สำคัญเลยนะคะ คือวิทยานิพนธ์เชิงลึกจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ที่ศึกษาเรื่องนี้แบบวิทยาศาสตร์จ๋าๆเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจความเครียดในหลายมิติ ตั้งแต่กลไกในร่างกายไปจนถึงมุมมองปรัชญา แล้วก็หาวิธีจัดการที่มันทำได้จริง มีหลักฐานรองรับด้วยค่ะ
ครับผม คือสิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือ ความเครียดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องในใจ แต่มันคือปฏิกิริยาทางกายภาพที่ซับซ้อนมาก ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราได้มากกว่าที่หลายคนคิดอีก การทำความเข้าใจกลไกของมันจริงๆเนี่ยจึงเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ ในการที่จะรับมือกับมันอย่างถูกวิธี
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ดิฉันไปเจอคำที่ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ ในบทความ mindfulness กับสุขภาพของไทยสุข คือคำว่า สู้หรือหนี หรือ fight or flight response ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้ว ร่างกายเรามันเกิดอะไรขึ้นมั่งคะตอนนั้น
อ๋อครับ มันเป็นกลไกการเอาตัวรอดแบบดั้งเดิมของมนุษย์เลยนะครับ คือฝังอยู่ใน DNA ของเรามานานมากแล้ว เมื่อสมองของเรารับรู้ถึงภัยคุกคาม ไม่ว่าจะเป็นเสือในสมัยโบราณ หรืออีเมลด่วนจากเจ้านายในปัจจุบัน ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนกลุ่มหนึ่งออกมาทันทีเลย ที่เด่นๆเลยก็คืออะดรีนาลีน แล้วก็คอร์ติซอล ซึ่งเจ้าฮอร์โมนพวกนี้แหละครับ จะไปสั่งให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ ความดันโลหิตก็จะสูงขึ้น หายใจถี่ขึ้น เพื่อเตรียมให้ร่างกายพร้อมที่จะสู้ หรือไม่ก็หนีเอาตัวรอดจากสถานการณ์นั้นให้ได้
เหมือนร่างกายเราเข้าสู่ภาวะฉุกเฉินเต็มรูปแบบเลยนะคะ แม้ว่าภัยคุกคามนั้นจะเป็นแค่เรื่องในจอก็ตาม ซึ่งในบทความก็ชี้ว่าเจ้าฮอร์โมนคอร์ติซอลนี่แหละค่ะ คือตัวที่ถูกเรียกว่าฮอร์โมนความเครียดโดยตรง
ใช่เลยครับ และนี่คือจุดที่อันตราย เพราะถ้าสภาวะสู้หรือหนีเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยๆ หรือเป็นเวลานานๆนะครับ มันจะกลายเป็นความเครียดเรื้อรัง จากวิทยานิพนธ์เรื่องการหายใจด้วยกระบังลมที่พูดถึงเมื่อกี้ ชี้ให้เห็นชัดเลยว่า ความเครียดเรื้อรังเป็นสาเหตุสำคัญของโรคร้ายแรงเยอะมาก
โอ้โห อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็ตั้งแต่โรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจครับ
ค่ะ
ไปจนถึงมะเร็ง หรือแม้กระทั่งภาวะซึมเศร้าเลยครับ
ฟังดูน่ากังวลกว่าแค่ความรู้สึกหงุดหงิดเยอะเลยนะคะ แค่เครียดเฉยๆ แต่ผลกระทบมันลามไปทั้งระบบเลย
ใช่ครับ มันส่งผลลึกไปถึงระดับฮอร์โมนเลย ในวิทยานิพนธ์ฉบับเดียวกันนี้ อธิบายไว้ว่าความเครียดเรื้อรังเนี่ยจะไปกดการทำงานของต่อมหมวกไต ทำให้การผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า DHEAS ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับการชะลอวัย การซ่อมแซมร่างกาย แล้วก็ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันลดลงได้ พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งเครียดนาน ร่างกายก็ยิ่งแก่เร็วและอ่อนแอลงครับ
พอได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกว่าปล่อยไว้ไม่ได้เลยนะคะ แล้วแบบนี้เราพอจะมีทางจัดการกับมันได้ยังไงบ้างคะ มีวิธีไหนที่วิทยาศาสตร์ยอมรับไหม ในเมื่อร่างกายเราเหมือนเหยียบคันเร่งค้างไว้ตลอดเวลาแบบนี้ มันพอจะมีแป้นเบรกบ้างไหมคะ
เป็นคำเปรียบเทียบที่ดีมากเลยครับ และคำตอบคือ มีครับ ในแหล่งข้อมูลของเรานี่พูดถึงเรื่องนี้ตรงกันเลย นั่นก็คือ mindfulness หรือที่บทความไทยสุขเรียกว่าการเจริญสติ ซึ่งมันน่าสนใจมากตรงที่ว่า มันมีรากฐานมาจากหลักปฏิบัติโบราณในพุทธศาสนา แต่ปัจจุบันเนี้ยถูกนำมาศึกษาและยอมรับในทางวิทยาศาสตร์อย่างกว้างขวางเลยครับ
Mindfulness คำนี้ก็ได้ยินบ่อยมากเหมือนกันค่ะ แต่ความหมายจริง ๆ ของมันคืออะไรกันแน่คะ
ถ้าจะให้อธิบายแบบเรียบง่ายที่สุดนะครับ มันคือการฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะ คือการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจเข้าออก ความคิดที่ผุดขึ้นมา หรือเสียงที่ได้ยิน โดยที่เราไม่เข้าไปตัดสินว่ามันดีไม่ดี ชอบไม่ชอบ แค่รับรู้ตามที่มันเป็น ซึ่งในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ การฝึกสติแบบนี้จะช่วยให้ร่างกายเปลี่ยนเกียร์ จากระบบประสาทซิมพาเทติกที่เป็นเหมือนคันเร่งในโหมดสู้หรือหนี ไปการทำงานของระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งก็เปรียบเสมือนเบรกที่คุณพูดถึงนั่นแหละครับ มันช่วยให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนและฟื้นฟูทำให้หัวใจเต้นช้าลง ความดันลดลง ร่างกายสงบลง
อ๋อ เหมือนกับการสอนให้เรารู้จักแตะเบรกบ้าง ให้เครื่องยนต์ได้พักนั่นเอง ซึ่งในไทยเองกรมสุขภาพจิตก็เคยนำโปรแกรมสติไปใช้ในองค์กรต่างๆ แล้วก็พบว่าช่วยลดความเครียด เพิ่มสมาธิและประสิทธิภาพการทำงานได้จริงด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ และถ้าเรามองผ่านเลนส์ของพุทธศาสนา ตามที่บทความการจัดการความเครียดในพระพุทธศาสนา จากวารสารไทยโจได้อธิบายไว้นะครับ ความเครียดก็คือทุกรูปแบบหนึ่งนั่นเอง ซึ่งเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาของชีวิต และพระพุทธเจ้าก็ได้วางแนวทางปฏิบัติเพื่อจัดการกับทุกข์นี้ไว้แล้ว นั่นก็คือหลักสติปัฏฐาน 4 ครับ
สติปัฏฐาน 4 ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคทางศาสนาขึ้นมาเลยค่ะ พอจะขยายความให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
จริง ๆ แล้วมันคือการฝึกปฏิบัติที่ตรงไปตรงมามากครับ สติปัฏฐาน 4 คือการฝึกสติเพื่อตามรู้ใน 4 ฐาน ก็คือ กาย เวทนา หรือความรู้สึกสุขทุกข์ จิต หรือสภาวะของใจ เช่น โลภ โกรธ หลง ฟุ้งซ่าน แล้วก็ธรรม พูดง่าย ๆ ก็คือการฝึกให้รู้เท่าทันกายและใจของตัวเองในทุกขณะ เมื่อเราเห็นความเครียดเกิดขึ้น ก็แค่รับรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้กำลังเครียด โดยไม่เข้าไปยึดมั่นหรือพยายามผลักไสมัน เมื่อเราเข้าใจสภาวะของมันตามความเป็นจริง แล้วก็ปล่อยวางได้ ความทุกข์หรือความเครียดนั้นก็จะเบาบางลงไปเองครับ
เหมือนกับการเป็นผู้สังเกตการความรู้สึกของตัวเอง แทนที่จะกระโจนลงไปคลุกวงในกับมัน
ใช่เลยครับ ซึ่งที่น่าทึ่งคือ แม้แต่วงการจิตวิทยาตะวันตกก็ยอมรับในความลุ่มลึกนี้นะครับ ข้อมูลจากวิกิพีเดียระบุว่า นักวิชาการมองว่า พระอภิธรรมในพุทธศาสนานั้น มีความเป็นจิตวิทยาเชิงปรากฏการณ์หรือ phenomenological psychology คือเป็นการศึกษาและวิเคราะห์โครงสร้างของจิตใจอย่างละเอียด และเป็นระบบมากก่อนที่จิตวิทยาตะวันตกจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำไป
ฟังดูดีมากเลยค่ะ ในทางทฤษฎี แต่ทีนี้การเจริญสติ การรู้เท่าทันกายใจ มันก็ยังดูเป็นนามธรรมอยู่นะคะ มันมีเทคนิคอะไรที่จับต้องได้วัดผลได้จริงในทางวิทยาศาสตร์บ้างไหมคะว่าทำแล้วมันช่วยได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่รู้สึกไปเอง
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ และคำตอบคือ มีอย่างชัดเจนเลยด้วย
นี่ไงฮะ ในกองข้อมูลของเรามีวิทยานิพนธ์ที่ศึกษาเรื่องนี้โดยตรงเลย ผลของการหายใจด้วยกระบังลมต่อความเครียดและระดับฮอร์โมน จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต การหายใจนี่เองเหรอคะ มันจะช่วยได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ เพราะการหายใจเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างกายกับใจ และเป็นสิ่งเดียวในระบบประสาทอัตโนมัติ ที่เราสามารถควบคุมได้ วิธีปฏิบัติในการวิจัยนี้ก็เรียบง่ายมากครับ คือการหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องแทนหน้าอก เวลาหายใจเข้าให้ท้องพองออก เวลาหายใจออกให้ท้องยุบลง ซึ่งมันก็คือหลักการเดียวกับการกำหนดยุบหนอพองหนอในการปฏิบัติธรรมนั่นเองครับ
แค่นั้นเลยเหรอคะ แค่เปลี่ยนวิธีหายใจ
ใช่ครับ ในงานวิจัยนี้เขาศึกษาในบุคลากรทางการแพทย์เพศหญิงจำนวน 30 คน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องเผชิญความเครียดสูงอยู่แล้วนะครับ เขาแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มทดลอง 15 คนได้รับการฝึกให้หายใจด้วยกระบังลมแบบนี้วันละ 10 ครั้ง ครั้งละ 15 นาที เป็นเวลาต่อเนื่องกัน 2 สัปดาห์ ส่วนอีกกลุ่มก็เป็นกลุ่มควบคุมที่ใช้ชีวิตตามปกติไปครับ
แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ ดิฉันเดาว่าต้องดีขึ้นแน่ๆ
ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลยครับ กลุ่มที่ฝึกหายใจด้วยกระบังลมเนี่ย มีคะแนนความเครียดจากแบบประเมิน SPSH T20 ลดลงฮวบฮาบเลย คือจากค่าเฉลี่ย 55.93 ลดลงเหลือแค่ 37.67 เท่านั้นเอง และไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ ผลมันออกมาทางร่างกายชัดเจนเลย ทั้งความดันโลหิต ทั้งอัตราการเต้นของหัวใจ คือลดลงหมด
โอ้โห นี่คือหลักฐานที่จับต้องได้จริง ๆ แต่เดี๋ยวนะคะ ในงานวิจัยนี้เขาไม่ได้หยุดแค่นั้น เขายังเจาะเลือดเพื่อตรวจวัดระดับฮอร์โมนด้วย และผลที่ออกมา ตรงนี้คือส่วนที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะผลมันกลับน่าประหลาดใจมาก ระดับฮอร์โมน DHEAS ซึ่งเราคุยกันตอนต้นว่าเป็นฮอร์โมนชะลอวัยต้านความเครียด ของกลุ่มทดลองกลับลดลงอย่างมีนัยสำคัญเช่นกัน คือจาก 216.75 ลดลงเหลือ 202.91 เดี๋ยวสิคะดิฉันสับสนนิดหน่อย คือ DHEAS เป็นฮอร์โมนต้านความเครียดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่พอเราฝึกให้เครียดน้อยลงมันกลับลดลงด้วยเหรอคะ มันดูย้อนแย้งมากเลยค่ะ มันควรจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคะ
นี่แหละครับ คือจุดที่ลึกซึ้ง และเป็นเหมือน aha moment ของงานวิจัยนี้เลย ตอนแรกผู้วิจัยก็ตั้งสมมุติฐานว่า DHEAS น่าจะเพิ่มขึ้น แต่ผลกลับตรงกันข้าม ซึ่งงานวิจัยได้อธิบายไว้อย่างน่าสนใจมากครับ เขาชี้ว่าเวลาที่ร่างกายเกิดความเครียดเฉียบพลัน หรือ acute stress ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมน DHEAS เพิ่มขึ้น เพื่อตอบสนองและรักษาสมดุล เหมือนส่งทหารออกมาสู้รบกับความเครียดนะครับ
อ๋อ แปลว่าการที่ระดับ DHEAS ตอนแรกมันสูง อาจจะไม่ใช่สัญญาณที่ดี แต่เป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังรบอยู่ตลอดเวลาเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ การที่ระดับ DHEAS ลดลงหลังจากการฝึกหายใจ อาจไม่ใช่เรื่องไม่ดี แต่เป็นสัญญาณว่า สงครามความเครียดเฉียบพลันในร่างกายมันจบลงแล้ว ร่างกายไม่ต้องส่งทหาร DHEAS ออกมาสู้รบในระดับสูงเหมือนตอนแรกอีกต่อไป ระดับฮอร์โมนจึงกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลที่เป็นปกติสุขจริง ๆ
ว้าว เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าตอนแรกเสียงสัญญาณเตือนภัยมันดังตลอดเวลา พอเราไปปิดสวิตช์ต้นเหตุของสัญญาณเตือนภัยได้ เสียงมันก็เงียบลง ไม่ใช่ว่าระบบเตือนภัยพัง แต่เพราะมันไม่มีภัยแล้วต่างหาก สุดยอดเลยค่ะ นี่คือการเปลี่ยนมุมมองเลยนะ ว่าค่าที่สูงอาจได้ไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป แต่ต้องดูบริบทด้วย
ใช่ครับ และเมื่อเปรียบเทียบกับงานวิจัยอื่นที่อ้างอิงในวิทยานิพนธ์ฉบับนี้ ก็พบข้อมูลที่สนับสนุนแนวคิดนี้ครับ เช่น มีงานวิจัยที่พบว่าการฝึกโยคะอย่างต่อเนื่อง 12 สัปดาห์ ซึ่งเป็นการลดความเครียดในระยะยาวนะครับ สามารถช่วยให้ระดับ DHEAS พื้นฐาน หรือ basal DHEAS หรือระดับในภาวะปกติเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ ซึ่งก็อาจเป็นเพราะการลดความเครียดสะสม มันช่วยฟื้นฟูการทำงานของต่อมหมวกไตให้กลับมาแข็งแรง แล้วก็ผลิตฮอร์โมนอย่างมีประสิทธิภาพในระยะยาวนั่นเอง
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ นี่คือการเดินทางที่สมบูรณ์แบบมาก เราเห็นเส้นทางจากหลักปฏิบัติโบราณอย่างการเจริญสติ พัฒนามาสู่แนวทางสุขภาพสมัยใหม่อย่าง mindfulness และสุดท้ายก็ถูกพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้อย่างการหายใจและผลการตรวจเลือด ซึ่งไม่ใช่แค่ในงานวิจัยนะคะ ข้อมูลจากวิกิพีเดียก็ระบุว่า ปัจจุบันจิตบำบัดกระแสหลักในโลกตะวันตกอย่าง MBSR หรือ Mindfulness Based Stress Reduction และ DBT หรือพฤติกรรมบำบัดวิพากษ์วิธี ก็ได้นำการฝึกสติไปประยุกต์ใช้ในการรักษาภาวะซึมเศร้าและวิตกกังวลอย่างเป็นทางการแล้ว
และเมื่อเราเข้าใจกลไกในตัวเองแล้วนะครับ เรายังสามารถนำความเข้าใจนี้ไปช่วยเหลือคนรอบข้างได้ด้วย
นั่นสิคะ เรื่องนี้สำคัญมากเลย การเข้าใจตัวเองมันเรื่องหนึ่ง แต่พอเห็นเพื่อนหรือคนในครอบครัวเครียด เราจะช่วยเขายังไงดีโดยไม่ทำให้สถานการณ์แย่ลง
ในคู่มือของ UNICEF ให้คำแนะนำที่เป็นรูปธรรมและดีมาก ๆ เลยครับ สิ่งแรกคือการตระหนักรู้ในความรู้สึกของตนเองก่อน เมื่อเราจัดการอารมณ์ตัวเองได้ เราก็จะพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ดีขึ้น จากนั้นเริ่มจากคำถามง่าย ๆ แต่ทรงพลังครับ แทนที่จะถามคำถามปิดอย่างโอเคไหม ซึ่งส่วนใหญ่มักจะตอบว่าโอเค เพื่อตัดบท ลองเปลี่ยนเป็นคำถามปลายเปิดอย่างช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง หรือมีอะไรอยากเล่าให้ฟังไหม เพื่อเปิดพื้นที่ให้เขาได้ระบายความรู้สึกจริง ๆ ออกมา
เป็นการแสดงความใส่ใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิมจริง ๆ ค่ะ แค่เปลี่ยนคำถาม
ใช่ครับ และต้องระวังคำพูดบางอย่างด้วย สิ่งที่ควรทำคือบอกว่าเราเป็นห่วงและพร้อมรับฟัง แต่สิ่งที่ไม่ควรพูดเด็ดขาดคือฉันเข้าใจ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขาจริง ๆ เพราะมันอาจทำให้เขารู้สึกว่าปัญหาของเขาถูกมองเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือที่แย่ไปกว่านั้นคือการพูดว่าสู้ๆนะ หรือคนอื่นลำบากกว่าเธออีก
ฟังแล้วสะดุ้งเลยค่ะ ประโยคว่าคนอื่นลำบากกว่าเธออีกนี่ ดิฉันว่าเราหลายคนคงเคยเผลอพูดไปโดยไม่คิด มันเป็นเรื่องที่ต้องเตือนตัวเองบ่อยๆ จริง ๆ นะคะ
ครับ เพราะประโยคเหล่านั้นเท่ากับการปฏิเสธความทุกข์ของเขา ทำให้เขารู้สึกผิดที่ตัวเองรู้สึกแย่ และอาจจะปิดใจไปเลย สิ่งที่ดีที่สุดคือการรับฟังอย่างตั้งใจ และยืนยันความรู้สึกของเขา เช่น ฟังดูแล้วมันคงหนักมากเลยนะ หรือไม่แปลกใจเลยที่เธอจะรู้สึกแบบนั้น แค่นี้ก็ช่วยได้มากแล้วครับ
เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแต่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้คือ ความเครียดไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องกำจัด แต่เป็นปฏิกิริยาทางกายและใจที่เราสามารถทำความเข้าใจและจัดการได้ การฝึกฝนที่ดูเรียบง่ายอย่างการหายใจและการเจริญสติ ซึ่งมีรากฐานมาจากภูมิปัญญาเก่าแก่ สามารถส่งผลดีต่อระบบประสาทและฮอร์โมนของเราได้อย่างมีนัยสำคัญ และพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์
ครับ เทคนิคเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างมากในการจัดการความเครียดในชีวิตประจำวัน แต่การสนทนาของเราวันนี้มันก็ทำให้ผมเกิดความคิดหนึ่งขึ้นมานะครับ มันน่าสนใจที่จะมองย้อนกลับไปถึงจุดประสงค์ดั้งเดิมในทางพุทธศาสนา ที่ไม่ได้มุ่งแค่การลดทุกข์ในชีวิตประจำวัน แต่เป็นการดับทุกข์หรือการก้าวข้ามไปให้เหนือสุขเหนือทุกข์ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก
หมายความว่าอย่างไรคะ
ก็คือเป็นคำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายนะครับว่า การที่เรานำเครื่องมือโบราณเหล่านี้มาประยุกต์ใช้เพื่อความสุขสบาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน หรือเพื่อจัดการความเครียดในชีวิตสมัยใหม่ มันเป็นการลดทอนแก่นแท้ดั้งเดิมของภูมิปัญญานั้น หรือจริง ๆ แล้วมันคือการวิวัฒนาการที่ชาญฉลาด ที่ทำให้ภูมิปัญญาอันลึกซึ้งนั้น เข้าถึงผู้คนในวงกว้างได้ง่ายขึ้นกันแน่ ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดนะครับ แต่เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อทีเดียวครับ